Resistance สัปดาห์ที่ 2 Quest ที่ 4 Stage 1 นะคะ เหมือนเดิม เราจะต้องไปวางอุปกรณ์ 1 ชิ้นที่ปั๊มแก๊สนะคะ คราวนี้มันกำหนดเลยว่าจะต้องเป็นปั๊มแก๊สที่อยู่กลางแมปเท่านั้น ต้องบอกก่อนนะคะว่าอันนี้นี่มันจะมีทั้งหมด 4 stage ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ดูเยอะแต่ง่ายทุกอันเลยค่ะ มาวางอุปกรณ์เสร็จแล้วก็วิ่งเข้าไปที่ปั๊มแก๊สต่อได้เลยนะคะ เราจะต้องเติมน้ำมันทั้งหมด 50 หน่วยนะคะ ของ stage ที่ 2 เนี่ยทรายเข้าใจว่าอาจจะแค่ไปที่ปั๊มแก๊สนะคะ ตรงหัวจ่ายหรือว่าถือถังน้ำมันไว้แล้วก็กดปล่อยน้ำมันให้มันทิ้งไปได้ 50 หน่วยก็น่าจะผ่านแล้ว เพราะว่าตอนที่ทรายลองเอาไปเติมในรถที่มันถูกล็อกล้อมันก็ขึ้นให้นะ เห็นปะมันขึ้นมา 10 หน่วยแต่ว่าเพื่อความชัวร์ใช่ไหมคะทรายก็เลยมาที่รถคันนี้แม้ว่าน้ำมันจะเต็มแล้วเราก็ยังจะสามารถเติมต่อไปได้นะคะ ไม่ต้องหวั่นว่าน้ำมันแพงเพราะว่าน้ำมันในเมืองนี้ฟรีค่ะ เติมให้ครบนะ เติมครบแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่ stage ที่ 3 นะคะ ใน stage ที่ 3 นี้เงื่อนไขก็คือว่าจะต้องขับรถโดยที่ห้ามออกนอกถนนนะคะ พูดง่ายๆก็คือว่าห้ามออกข้างทางนั่นเอง จะต้องอยู่บนถนนที่เป็นถนนลาดยางเท่านั้น เห็นไหมคะ อันนี้ระยะทางนะคะที่ต้องขับทั้งหมดก็คือ 500 เมตร อันนี้ก็ไม่ค่อยยากนะคะ ระหว่างที่ขับก็พยายามบังคับรถให้มันอยู่ในเส้นทางถนนแบบนี้ไปจนกว่าจะครบ 500 เมตร อย่าพุ่งออกข้างทางเด็ดขาดนะ ไซไม่แน่ใจว่าถ้าเราออกข้างทางเนี่ยมันจะนับใหม่ไหม หรือว่าพอเข้ามาก็นับต่อ แต่ว่ายังไงก็ขับให้อยู่ในถนนจะเป็นการดีที่สุดนะคะ 500 เมตรก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ขับไปขับมาเดี๋ยวก็ถึงนะ อันนี้พวกนี้ชนได้ค่ะ อันไหนชนได้ก็ชนเลย ไม่ต้องไปหลบนะคะ เดี๋ยวไปหลุดออกข้างทาง และใน stage สุดท้าย stage ที่ 4 นะคะ เพื่อนๆจะต้องขับยานพาหนะนะคะ ข้ามสะพานที่อยู่ทางด้านล่างของเมืองชิปตี้แชฟนะคะ ลืมชื่อเมือง ตอนแรกนี่ทรายขับเป็นรถบรรทุกมานะคะ แล้วมันช้าก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกระบะนะคะ เห็นไหมคะ พอเรากดไปที่ชื่อ Quest ก็จะเห็นเลยสะพานนี้ที่คุ้นเคยกัน ก็ถ้าเกิดว่ามียางรถยนต์ก็เอายางรถยนต์ทำการมอดล้อก่อนนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร รถกระบะก็สามารถที่จะขับได้ค่ะ เห็นไหมคะ อยู่ทางด้านล่างของ Shifty Shaft ไปเลย วาร์ปมาตอนที่เรากำลังจะถึงสะพานแดงนี้นะคะ สะพานนี้น่าจะคุ้นเคยสำหรับผู้เล่นเก่านะคะ เพราะว่าเป็นที่ที่หลายๆคนเนี่ยชอบมาฟาร์มของกัน แล้วก็มาเอาเครื่องยิงไกลของ Spider-Man ด้วย เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้ว เท่านี้ก็จะเสร็จ quest ทั้งหมดใน Resistance สัปดาห์ที่ 2